สวัสดีครับ พบกับตอง DxShutter นะครับ เราจะพาทุกท่านมาดูพฤติกรรมช้างป่ากันต่อครับ วันนี้เราเจอช้างโขง แล้วมีตัวเล็กตัวน้อยอยู่เยอะแยะมากนะครับ สิ่งที่เราสนใจคือ เจ้าตัวเล็กนะครับ อยากจะให้ทุกท่านดู เจ้าตัวเล็กที่กำลังจะออกมานี่นะครับ มองเห็นไหมครับ ตัวนี้เราไม่มั่นใจว่าเป็น น้องวันพ่อหรือเปล่านะครับ เพราะน้องวันพ่ออยู่ในกลุ่ม ช้างโขงนี้นะครับ แต่ตอนที่เราถ่ายได้เขาแยกเป็นโขงย่อย 4-5 ตัวกับ ป้าใจร้ายกับพี่ชายที่แสนดีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เขาอยู่รวมโขงใหญ่ ช้างทุกตัวก็เหมือนกันนะครับ เราไม่ให้ผู้เชี่ยวชาญ แยกไม่ออกนะครับ เนี่ยน้องเขาวิ่งกลับฮะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ดูอีกทีนะครับ เหมือนกับพฤติกรรมน้องวันพ่อนะครับ น้องวันพ่อเมื่อเดินไปกับแม่ พอพี่ๆไม่เดินตาม ก็จะวิ่งกลับไปหาพี่นะครับ พฤติกรรมเหมือนกันเลยนะครับ เข้าใจว่าน้องตัวเล็กอาจจะ อยากจะเล่นมากกว่าอยากจะกินนมนะครับ ตัวพี่เลี้ยงตัวอะไรก็ดูออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่นฮะ เหมือนมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเกิดขึ้นไกลๆนะครับ เหมือนช้าง วัยรุ่นล้มหรืออะไรสักอย่างนะครับ เราดูไม่ชัดนะฮะ นี่คุณแม่ก็กระวนกระวายฮะ ลูกไม่อยู่ด้วย จริงๆก็ควรจะดีใจฮะ มีคนช่วยเลี้ยงลูกนะครับ แต่หัวอกแม่ก็ห่างลูกไม่ได้นะ ก็คงต้องกลับไปหาลูกนะครับ ช้างโขงนี้น่าจะเกือบถึง20ตัวนะครับ เพราะตัวเล็กตัวน้อยเรานับไม่ไหวฮะ นับแล้วลายตานะครับ ต้องกลับไปตามลูกครับ เพื่อนๆก็ไม่ยอมลงมาตรงจุดนี้นะครับ เรา ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะการถ่าย สัตว์ป่าแล้วไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เดินกลับมาใหม่แล้วนะครับ ไปตามกลับมาฮะ ตัวนี้ตัวที่มา ตัวเล็กไม่มานะครับมาแต่ตัว เหมือนกับพี่ชายที่แสนดีตัวนั้นฮะ มาแล้วก็กลับไปอีกแล้วนะครับ ดูชัดๆว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีกีตาร์ใดๆนะครับ ดูเหมือนเขาไม่อยากมาตรงจุดนี้ เขาก็ถอยหลังกลับไปดื้อๆ ตัวแม่ก็คงจะ อยู่เดียวดาย เราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เราพยายามจะดู ตรงกลางโขงนั้นนะครับว่ามีอะไรบ้างในนั้นนะครับ แต่เราดู ชัดๆก็ดูได้อย่างที่เห็นนะครับ เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปในกลางโขงได้ เพราะทุกอย่างจะถูกบังไว้หมด มีตัวโตนำออกไปทางซ้ายมือเลยนะครับ มีตัวน้องตามไปด้วยนะครับ ดูเหมือน ว่าตัวเล็กอยากจะไปทางซ้ายมากกว่าที่จะมา ตรงโป่งกับแม่นี้นะครับ เหมือนว่าความคิดจะไม่ตรงกันแล้ว แยกเป็นสองฝักสองฝ่ายแล้วฮะ วิ่งไปแล้วฮะ กลุ่มพี่ๆพาน้องวิ่งหนีนะฮะ ไม่รู้วิ่งไปไหนนะครับ โอ้ทางซ้ายมือรู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ เห็นไหมฮะไหวๆอยู่นะฮะ น่าจะแอบพาน้องหนีแม่เที่ยวนะครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่าหนีแม่เที่ยวชัวร์ๆนะฮะ นี่ดูชัดๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ เราก็ยืนยันได้เพียงแค่ว่าพฤติกรรมนี้ก็ต้อง พาน้องหนีเที่ยว ไม้เรียวแม่คงจะ ต้องทำงานแน่ๆนะครับวันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ